ครับกับผมช่อง Kak_Gaming นะครับณบัดนี้ผมผมอยู่ด่านผมอยู่ที่เกม Roblox Polybattle นะครับมา เข้าเกมก่อนเลยครั้งนี้ขอเข้าฝั่งขวาแล้วกัน มา บุกเลย มาเกมก็เริ่มไหลลื่นหน่อยเพราะว่า มันไม่ได้กินอะไรมากมายเหมือนคนอื่น ขับยาวๆเลยวันนี้ ทีนี้ก็ขับรถ ก็ก็สะก็ตามมือแหละอะ รถมันหรือว่ารถเราอุ้ยจะชนจะชน ดีนะถ้าชนนี่เป็นเรื่องเลี้ยว แม่งเลี้ยวอย่างอย่างพลิ้วอะอ่ะพี่น้องครับ มาวิ่งกันยาวๆแล้วครับฝั่ง เอ เราก็บุกอย่างเดียว มา มาละ มาละอืม เดี๋ยวรถถังมา Panzer มา Panzer มา อุ้ย อุ้ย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  นี่ไงแตกหนึ่งพี่น้องครับแตกหนึ่ง บอกแล้วอย่ายุ่งไอสัตว์กูบอกมึงแล้วดีนะโดนยิงนิดหน่อยอ่ะเออ อุ้ยฟังมันมาฟังมันมา yes ได้แล้ว ได้แล้ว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  เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาเฮลิคอปเตอร์มา ให้ฮอฝั่งมันบุกอะมา Panzer Panzer ว่ะ มันเอา Panzer บุกว่ะ อย่างน้อย เฮียอะไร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  ระเบิดใกล้กูด้วยนะไอชิบหาย ตานั้นพลาดนะครับมาไปกันต่อเลย อุ้ยต้องไปไปใกล้ๆถังหน่อย หนึ่งเมตร สองเมตรไม่โดนตายอีกแล้วครับท่านพี่น้อง ตะกี้ขออัดต่อนะครั้งนี้ขออัดต่อ จะไม่ตัดนะเพราะว่าสั้นไปเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวโดนด่า มา แม่งพลาดท่าครับตาตะกี้พลาดท่านี่พลาดท่าเองนะอย่ามาด่าผมแล้วกัน โอเค Panzer ฝั่งเราก็บุกครับมา ฝั่งเรากำลังช่วยกันซ่อมรถถังอยู่มา โอเคฝั่งบีเราบุกแล้วไป แล้วฝั่งดีเราเป็นอะไรไหมเนี่ย อืม โอเคฝั่งมันก็บุกเหมือนกันมา ครั้งนี้มันเอาแท้งมาว่ะ รอจังหวะ นี่ไงกูบอกมึงว่าอย่าเล่นเดี๋ยวโดน อาร์ พี จี จะยิงอัดหน้าพ่อมึงไงกูบอกมึงแล้ว ไม่โดนครับไอ้ควาย มาขออัดต่อนะครับ เดี๋ยวโดนด่าอีก เดี๋ยวโดนอีก มา ไปกันเลย ฝั่งมันก็บุกว่ะ เฮ้ยบอย มันต้องเผาขนไหมเนี่ย มา เล็งแม่นแม่นบรรจงเล็ง มันจงเล็ง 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 โอ้ทีโทษทีเพื่อนโทษที อืม แตกพี่ครับ พี่น้องครับ แตก อืม แตกไปดิ นี่นะ ฝั่งเรากำลังยึดเออย่างเมามันนะอ่ะ ขอแค่อย่างเดียว โอเค ฝั่งเราสูสีอีกครั้งว่ะ เมื่อโอ้ที่ไหนได้ครับ แม่งยังเหมือนอย่างที่ผมพูดจากคลิปแรกเลย ตีเยอะ นั่นแหละ ตีมันเยอะอีเหี้ย อย่างที่ผมพูดไม่ในคลิปเลย ตีมันเยอะกว่า ไป ไปกันต่อครับ มา ไปกันต่อ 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 โดยที่คลิปนี้จะอัดอีกครั้งนะ เพราะว่า เพราะว่าคลิปที่แล้วมีข้อผิดพลาดเยอะ มา ฮันเซอร์ฟังมันมาละ ขอเอามันเลย นี่อัด อัดระนาบข้าง โดนครับ พี่น้องครับ โดนครับ อืม ทางพันเซอร์ พันเซอร์ หนึ่งเม็ดเข้าอย่างจังครับพี่น้อง ยิ่งเข้าสนามเพลาะเลย เข้าสนามเพลาะเลย วืดอีกแล้ว อุ้ย sniper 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 เออ ขอหยุดอ่านนะ ให้กับ sniper ครับ มาเขาต้องมา เดี๋ยวต้องไปไล่ล่า sniper กันละ ไม่งั้นโดนยิงทีหนึ่งไส้ทะลุแน่วันนี้ มาไปหา sniper ดีกว่า เออกระหน่ำมันไป sniper นี่อยู่แถวหลังเกาะมั้ง sniper มันกะระยะไกลแม่นชิบหาย สไนหัวควย มึงอยู่ไหนไอ้ sniper มึงออกมา จงปรากฏตัวออกมาไอ้ตำรวจ โอ้ย sniper สี่ kill ตายไม่เคยตายสักครั้ง ตอนนี้ทีมเรากลับมาได้เปรียบอีกครั้งละ จากทีมเราก็ยันสูสีเหมือนเดิมอ่ะ ทีมเราดันสูสีว่ะ ไป ถือว่า ทีมนี้แล้วแม่งสูสีชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งแวะไปเติมของเหรอวะ อุ้ยพูดอีกแล้ว แม่ง ต้องซิกแซกละ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนศัตรูจากด้านหน้ายิงมา คนเดิมอีกแล้ว sniper ชิบหาย ไอสัตว์ sniper เดี๋ยวกูยิงมึงไส้แตกวะเนี่ยกูจะ ได้ละกูได้ที่ C แล้วกูได้ C มาละลอมก่อนไป้า ฝั่งเราได้ C แล้วตอนนี้เริ่มได้เปรียบแล้วมา ครั้งนี้ละมึงกูเอาหัวมึงเป็นประกันเลยแหละ มึงโกงมากเลยนะมึง ครั้งนี้ละมึงไอ้เล่นบนคอมแม่งน่าจะแม่นน่าดูอืมเล่นซะขนาดนี้แม่งไม่มีที่ยืนเถอะไอ้สัตว์ โอเคหลอด โอ้ยเล่นมาคอมไม่ต้องวัดตี้ไง แตกครับพี่น้อง เออแตกเลยฟังฝั่งมันทั้งกูเนี่ยอะ ทั้งแตกทั้งเราทั้งมันเนี่ยแหละสาม แม่ง sniper เดี๋ยวกูต้องไปเอาค่าหัวมันครั้งมา ไม่โดนว่ะ แม่งคือระยะสักขนาดนี้ไม่โดนก็บ้าแล้วไป ไปกันต่อเลยครั้งนี้โดน sniper แม่ง แม่งเล็งแม่นชิบหาย Shadow Knight Police นี่แหละโอ้ยสไนสไนใครวะ แม่ง sniper โอ้โหไอ้รถถังบ้าเอ้ย Panzer เก็บอยู่ดีๆโอ้ชิบหายเอ้ย งานนี้ต้องไปยึด A คืนละมา รถถังมีอยู่สองคัน มี Panzer อยู่สองคันพอดี ขอไปเอา Panzer อู้ย Panzer ไปละ ส่วนใหญ่เป็นคนเล่นบนคอมว่ะ ตาย แพ้แน่นอนครับ จี จี แพ้แน่นอนเกมนี้แพ้แน่นอน เกมนี้แพ้ครับมา เกมนี้เนี่ยจะแพ้แน่นอนครับชัวร์ป้าบ เกมนี้แพ้ครับ จี จี เกมนี้ จี จี ไปครับมา วันนี้มาอยู่ที่ด่านโอเอซิสนะครับมา เดี๋ยวเราเอาเข้าฝั่ง ฝั่งขวาเลยแล้วกันมา ไปกันเลย มา บุกทั้งทีต้องเล่นให้คุ้มด้วย เจอคนเล่นบนคอมแล้วตั้งสองสามคน แต่แม่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่มันหลายแพลตฟอร์มนี่แม่ไปฮอก็ขึ้นแล้ว ใครจะเอารถถังไป เดี๋ยวขอบุกเองเอา Panzer ขึ้นเลยมา เห็น Panzer อยากจะอัพ กล้อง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  กล้องมันเสีย ขอเป่าการควบคุมก่อน อะไรจะลำบากโคตรขนาดนี้วะ แม่งลำบาก โอเคต้อง ด่านนี้ก็ค่อนข้างจะมืดอย่างที่อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปแรกนะ มันมืด โอเค ทีมเราเข้าเข้าเข้าทำการบุกนะ อุ๊ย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  มีใครบินบ้างไหมเออ นี่ไง ใครมีพลซ่อมบ้างใครมีพลซ่อมบ้าง อ่านี่หนีสักขนาดนี้กูว่าตายแล้วเถอะ damage ขึ้นสองร้อยสามสิบเอ็ดครับมา รอจังหวะโอ้มาแล้วเอบามาตะตูอยู่แล้ว นี่ไงแตกหนึ่งพี่น้องครับอือหือ ตาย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 อืมขอให้ได้เชื้อเลยนะแล้วกันเฮีย เดี๋ยวขอลดจากสามเหลือสองเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอัด เดี๋ยวเวลาอัดไปได้แม่งหายอีก ปกติขั้นต่ำกูจัดสามเนี่ยเออ เดี๋ยวบางช่องบางตอนแม่งอัดนานอีกอืม แต่การตะกี้พลาดนะรอเดี๋ยวรอรถถังเกิดใหม่กัน อุ้ยแล้ว ฝั่งใครวะฝั่งเราหรือว่าฝั่งใคร โอเคฝั่งเราไม่ใช่ฝั่งมันว่ะ โอเคบาบุกละไอ้บาขึ้นขึ้นบุกฐานละ นี่ต้องเล็งหัว ระวัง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  แอสตุ้ง ไม่โดนไม่โดนไม่อืม ตายแล้วไอ้ที่ เดี๋ยวต้อง ทำช่วยกันบุกล่ะ รถถังเกินแล้วรถถังเกินแล้วไป เอารถถังบุกเลย เอารถถังมากูขึ้นอืม รู้กันแล้วแหละว่ากูเอารถถังอะไรมา อืม เราสนใจเป้าหมายหลักอยู่มา ครั้งนี้บุกกันยาว บุกกันอีกครั้งมา ครั้งนี้ทีมเราอันนี้เกมนี้จบจะจบเร็วหน่อยเพราะว่าด่านนี้จะเป็นด่านที่มีขนาดเล็ก ดังนั้นเกมก็จบเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวเราบุก A เลย ยุทธศาสตร์เลย A บาร์แม่งจอดอยู่ใกล้ เพื่อนครับตั้งทีต้องจัด ไป ตอนนี้เราอัดยาวอยู่นะ เดี๋ยวคราวนี้ก็ก็ก็จะอัดให้มันสั้นลงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นคลิปใหม่เดี๋ยวทำมาเป็นเรื่องเป็นราวอีก ดังนั้นนะ ถ้าฆ่าตายเดี๋ยวกูจะอัดใหม่ทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนอัดยาวแม่งไม่ได้กดปุ่มหยุดอีก ขอ เพราะว่าเดี๋ยว เวลาคลิปหยุดจริงมัน เดี๋ยวมันอัดไม่ได้อีก มา ไปกันต่อเลยวันนี้ ต้องอัดใหม่ทั้งคลิป วิ่ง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  ไป โทษทีจ้า ขึ้นมาตบเล็ก หนึ่งเม็ดเข้าไปเข้าตูดมึงเนี่ย อีกแล้วครับพี่น้องโอ้โหระเบิด ตายอีกแล้ว ทางนี้รถถังเกิดแล้วยังไม่รู้ ตอนนี้เรายึด A ได้แล้ว แต่ B ยึดไม่ได้ เกมเราน่าจะแพ้ชัวร์เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปประจำตรงตรงโรงรถละกัน ไปตรงโรงรถยังไม่ต้องพูดถึงแม่ง สว่างช้าโคตร แม่งเก็บ เล่นบนคอมด้วยนะมึง แม่งเก็บทีเดียวสามคิวรวดเลย เก็บทีเดียวสามคิว เก็บทีเดียว โดนครับ ไม่ตาย ก็โหดเอาเรื่องว่ะ ไปโดดล่มมันเลย เข้าสู่สมรภูมิมา รถถังก็นึกว่าลีโอ แม่งทั้งทีแม่งอัดให้หนัก ทีนี้กลับมาเสียเปรียบอีกแล้วนะอืม ใช่ ตอนนั้นทีมเราจะกระแพ้อยู่แล้วมา ฝั่งมัน เออแตกไปเลย เร็วเร็วเร็วเอบามบุกดิ ไป เราเล่นแพนเซอร์อยู่นะ เฮ้ยขยับไปดิ แม่งเอ้ยแม่งต้องให้กูแบบไปทางใช้ทางลัด ลำบากกูจริง ลำบากกูตอน ลำบากกูเลยกูเนี่ย ลำบากกูจัง ลำบากกูชิบหายครับกูต้อง รถถังทุกตำแหน่งเกิดหมด เดี๋ยวเราไปใกล้ๆฐานมันแล้วกันอุ๊ย ติด ติดหาอะไรอยู่วะ ไป ไม่มีอะไรแล้วนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอืม อืมเล่นอย่างนี้ก็ต้องโดนตีครับอืม โผล่มาก็อัดระเบิดคืน เอบามกูไปแล้วเนี่ย เอบามกูไปแล้ว อ่ะเฮือ ครับตอนนี้เราบุกตอนนี้เราได้ B มาแล้วเราค่อยโจมตีกันยาวๆครับ ขอสักครั้งเถอะ มันวิ่งเร็วชิบหาย ขอเอามันเป็นตัวประกันเลยแล้วกัน โอ้โหนั่นไอ อาร์ พี จี กำลังยิงอยู่พอดี ตอนนี้เรากลับมาเสียเปรียบครั้งใหญ่แล้วแหละอืม นี่เอารถถังบุก นี่เอารถถังบุกอีกครั้งมา เป็นเซอร์ครับมา ตอนนี้เรามากันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร อืม โอ้โหไอชิบหายระเบิดทั้งดุน ตอนนั้นก็จะเอาเอบาไปฆ่าคนละ เฮ้ยเอบามรอกูก่อนเด้ โอเค ยังบุกกันอยู่ขอขึ้นป้อมปราการเลยแล้วกันจะได้ยิง ยิงฟรีกันแถวนี้สองจาน มองไม่เห็น แม่ง แม่งอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ เร็ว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 เฮ้ย ใครอยู่บนฟ้าวะ sniper ล่ะโอ้โห sniper เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวจัดให้คอยดูกำบาล กูเล็งไว้เลยตรงบนฟ้าเนี่ย มา ไหนไหนเกมก็จบแล้ว ขอยิงฆ่า sniper สักเกมนักยังดี ตรงนี้ใช่ไหม sniper มันอยู่กันเพียบไง โอ้โหแพ้ชัวร์ครับเกมนี้ตายครับอืม ตายครับ จี จี ครับตายครับอืม แม่งเล่นบนคอมชัวร์ทั้ง น่าจะเล่นบนคอนโซลโอเค จี จี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อรอกันการติดตามใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องปิดตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ